นักผจญเพลง Podcast EP นี้ผมอยากชวนทุกคนไปย้อนความทรงจำกับเรื่องราวของวงดนตรีอินดี้จากยุค 2000 ครับ ที่คำว่ามิตรภาพสำหรับพวกเขาไม่มีวันตายครับ นั่นก็คือ Playground ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับวงนี้น่าติดตามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวมวงจากคำว่าเพื่อน จนถึงวันที่มีการเปลี่ยนแปลงสมาชิก และจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจากการจากไปของคุณตุ้ย หรือพี่ตุ้ย Playground ครับ สมาชิกคนสำคัญที่มีผลต่อคนทั้งวง เส้นทางของวงดนตรีสนามเด็กเล่นวงนี้จะมีเรื่องราวอะไรอีกระหว่างทางบ้าง ไปติดตามพร้อมกันครับ ขออนุญาตแนะนำพี่ๆอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมครับพี่ติ๊กนะครับ
สวัสดีครับ
พี่ตุลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็พี่เก้งนะครับ
สวัสดีครับ
ถ้าเกิดสมาชิกดั้งเดิมตอนนี้จะเหลืออยู่3ท่าน
ใช่แล้วครับวง Playground มาเริ่มต้นมาจากการที่ว่าเรารวมตัวกันของเพื่อนๆในม.บูรพาตอนนั้นผมกับเก้งกับตุ้ยเนี่ยเรียนคณะเดียวกันคณะศึกษาศาสตร์ที่ตอนนั้นมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่ออ้วนด้วยก็จะรวมกันแล้วก็แพ็กกันแล้วแบบว่ามีพวกงานประกวดดนตรีต่างๆในมหาลัยอะไรเงี้ยฮะก็ไปเล่นกันแล้วก็ตั้งชื่อกันมั่วๆก่อนตอนแรกก็จะเป็นวงสี่จตุรหม้ออะไรเงี้ย
ครับ สี่จตุรหม้อ
ใช่
ใช่ครับ
นี่คือชื่อแรกของวง
รวมคน
คน
สะสมหม้อที่บ้านนะ
ประมาณนั้น คือยุคนั้นเนี่ยเรียกว่าถ้าที่ฮ่องกงเขาจะมีสี่จตุรเทพเราสวิตช์นิดนึงแบบว่าเอ้ยเราเป็นสี่จตุรหม้อแล้วกัน
อ่า
แล้วก็
เราพอฟังที่มาของวงแรกอ่ะมันรู้ยุคเลยเหมือนกันนะสี่จตุรเทพอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมใช่ก็สี่จตุรเทพ
โคตรนานอ่ะ
นานมากนานมากก็คือแบบว่าถ้าเป็นยุคนั้นนี่ถือได้ว่าแบบเวลาเราดูหนังมันยังเป็นวิดีโออยู่เลยครับยุคแบบนั้นไปเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็รวมกันแล้วก็จะหลังจากนั้นมีมือกลอง
ครับ ครับ
ที่เป็น original สมาชิกของ Playground ด้วยก็คือน้องน็อตแล้วก็ไปเล่นกันตามที่ต่างๆด้วยมีไป
ครับ
ลงประกวดของ Sunshine Radio แล้วก็ตอน
โห ซันชัยเรดิโอนี่คือคลื่นวิทยุถูกไหมมันเป็นของคลื่นวิทยุของชลบุรี
ใช่ครับที่พัทยา ใช่ฮะใช่ครับ ใช่ครับ เราก็เริ่มเล่นตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็เริ่มเขาเรียกพัฒนาแล้วรู้สึกว่ามันควรจะจริงจังแล้วมันจะใช้ชื่ออะไรแบบติงตองแบบนี้ไม่ได้ละ ก็เลยว่าเฮ้ยชื่ออะไรดีตอนนั้นผมเรียนเขาเรียกว่าฮะเรียนเกี่ยวกับเด็กอนุบาลผมเป็นครูอนุบาลกับตุ้ยแล้วก็เลยรู้ว่าอยากใช้คำที่แบบว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่าคำว่าสนามเด็กเล่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับเด็กเพราะว่าเด็กมันจะได้
ครับ
เรียนรู้แล้วก็มีพัฒนาการต่างๆนะครับผ่านการเล่น
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่ดีในการที่จะทำวงเราไม่ใช่คนที่เล่นดนตรีเก่งเราเป็นคนที่แบบอยากเล่นเราสนุกแล้วเราก็มาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นเราคิดเอาไว้ว่าเราใช้ชื่อนี้เพื่อให้แบบว่าเราเล่นไปด้วยนะแต่ว่าแอบแฝงสาระเข้าไปด้วยแอบแฝงอะไรแบบ
เออ
ข้อคิดอะไรต่างๆเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็มาเจอตัวอีกทีตอนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าต้องจริงจังละที่เหลือก็เล่นกันเกินไปละ <laughs> ก็เลยว่าเฮ้ยต้องมีคนที่เล่นดนตรีแบบพอได้หน่อย
musician หน่อย
พอได้หน่อยมาอยู่ในวงด้วยตอนนั้นตุลกับผมเนี่ยก็คือตัวนี้เป็นเพื่อนตั้งแต่มัธยมที่วัดสุทธิ
สายดนตรีหน่อย
ตอนนั้นไปชวนกันยังไง ใครชวนใครก่อนสำหรับ Playground
ที่จริงมันตลกมากครับคือเราเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็รับน้องเล่นกันเตะ
อ่า อืม
อ่า
บอลอะไรอย่างเงี้ยเล่นบาสไม่รู้ว่า
ใช่ฮะ
ดนตรีไม่เกี่ยวเลย
เล่นดนตรีกันเป็นด้วย
ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยแล้วก็เหมือนแบบอย่างตอนที่รวมกันเนี่ยด้วยคณะของผมอะ
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลย
ครับ
ผู้ชายน้อยก็จะมีกันอยู่เท่านี้แหละฮะก็จะมีอยู่เท่านี้
ก็คุยกัน ก็ไปด้วย
ไปเตะ
เออ
กัน
บอลก็เท่านี้ไปเล่น
อ่า
ดนตรีก็มีเท่านี้แล้วก็รู้สึกว่าเพิ่งมารู้กันตอนหลังเหมือนกันว่าแบบมันเหมือนในมหาลัยก็จะมีชมรมดนตรีสากลแล้วก็มีห้องซ้อมเปิดไว้อยู่แล้วพวกเราไป
ครับ
เอ้ยไปซ้อมดนตรีกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เล่นกันนะ นุกๆอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้คิดอะไรกันมาก
อ่าอ่าอ่า ก็ชวนกันหากิจกรรมทำ
ใช่
ใช่ฮะ
แล้วผมก็เพิ่งมารู้ว่าเอ้าติ๊กร้องเพลงได้เหรอเฮ้ยตีกลองได้ด้วยนี่ตุ้ยเล่นกีตาร์ได้เอาผมเล่นเบสได้อะไรเงี้ย
แล้ว อ่า อ่า จบเลย
มารู้กันตอนนั้นเลยมารู้กันแบบเล่นก้องแก๊งก้องแก๊งกันแล้วก็
เออเออเออแล้วตอนที่ฟอร์มวงเพื่อที่จะแบบพวกเรามากันเถอะเราเป็นสี่จตุรหม้อกันนะหมายถึงแบบมันก็ไม่ง่ายนะพี่ติ๊ก
เล่นกัน
ครับครับ
สำหรับการที่แบบอ่ะเพื่อนกันชวนกันเล่นถูกไหมแล้วมันจะอยู่ๆแบบเฮ้ยเราไปประกวดกันดีกว่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันอารมณ์ไหนครับพี่
อารมณ์ตอนนั้นมันรู้สึกถึงความสนุกอย่างเดียวเลยครับไม่ได้คิดเยอะเลยครับคิดแค่ว่า
สนุกอย่างเดียวเลยครับ
เออ
เฮ้ย ถ้าประกวดอะได้ตังค์ด้วยนะ <laughs> แล้วก็แบบสนุกด้วยได้เล่นได้ทำสิ่งที่เราชอบแต่จริงตอนยุคนั้นนะครับการได้ขึ้นไปบนเวทีก็เท่แล้วอะไร
ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ย เรารู้เลยรู้สึกแค่ว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรจะเสียขึ้นไปเล่นก็แบบได้เล่นให้คนฟังได้ร้องเพลงให้คนฟัง
สนุกแล้วอ่ะแค่นั้นก็สนุก
เออ
เผื่อถ้า
แล้ว
เออ
ชนะก็ได้ด้วยแต่ว่าเราจะมีอยู่นิดนึงว่าวงเราจะชอบรู้สึกกันเองว่าแบบเราไม่ใช่คนเก่ง
ครับ
เราก็เลยจะใช้แบบไอเดียต่างๆในการที่จะมาทำให้โชว์นั้นเรียกได้ว่าเป็นการประกวดที่แบบแตกต่างออกไปอย่างยุคนั้นเนี่ยผมจะมีรุ่นน้องที่เป็นสาวสองเป็น LGBTQ
นี่ ครับ
ใช่อยู่เยอะมากดังนั้นเราก็เลยชวนเขามาเต้นเหมือนแบบเต้นด้วยความที่
perform ร่วมบนเวทีอย่างเงี้ยเห
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รออ๋อเหรอเออ
perform ร่วมครับตอนนั้นแบบว่าอย่างม.บูรพาเราก็ขึ้นชื่อเรื่องว่าแบบอยู่ชลบุรีมีพัทยามีบางแสนมีอาคาซ่า
อ่า
อ่า
อะไร <laughs> เราก็เลยแบบมา I will survive
เฮ้ยโยงไปได้เฉยเลยว่ะเออเออเออ
I will survive ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนน้องๆมา
อ่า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 
enjoy ด้วยกันซึ่งกรรมการก็งง
อ่า
ให้ชนะเฉยเลย <laughs> เฮ้ยมันดูแปลกดีแล้วก็ลืมที่เราเล่นกันไม่ค่อยเก่งเลย
อ่า ซึ่งหมายถึงว่าตอนประกวดเนี่ยก็มีได้ชนะด้วย
ใช่ครับใช่ครับมันก็เลยยิ่งเขาเรียกว่าย้ำว่าเฮ้ยไอ้ที่ทำเล่นๆมันก็มัน
อ่าอ่าเออ
work อยู่เหมือนกันนะเว้ยเพราะว่าวันนั้นจำได้ว่าเราชนะวงที่เล่นแบบ Hotel California ทีนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าจริงจังขึ้นเรื่อยๆเริ่มแล้วตอนนั้นจากตอนแรกที่ผมบอกว่ามี4คนก็เลยเริ่มคิดว่ามีคนมีมือกลองจริงจังละ
ครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะพี่ตุลยังไม่มา
ตุนยังไม่มาครับตุนยังไม่มาเลยตอนนั้นตุนก็ยังอยู่ที่หอการค้า
อ่าอ่า
หอนค้าที่กรุงเทพ
อยู่
อ๋อพี่ตุลเรียนหอการค้าเออเออเออ
แล้วก็ผมเองก็คือแค่เรียกว่าแบบมาเรื่อยๆจนปีสุดท้าย
ครับ
ปีที่เราที่บอกครับว่าประกวดสัญชัยแล้วก็เลยดึงตุนมาเพราะว่าตอนนั้นเริ่มจริงจังละแล้วก็เริ่มหาอย่างเราเริ่มจากเนี่ยครับประกวดดนตรีเล็กๆในมอแล้วก็พัฒนาไปเป็นประกวดดนตรีในคลื่นวิทยุของประจำจังหวัดซึ่งตอนนั้นนะฮะเราก็ส่งเพลงปล่อยวางไปด้วยไอเดียเดียวกันว่าถ้าส่งเพลงอื่นอ่ะเขาจะรู้ว่าเราไม่เก่งนะเว้ย
ครับ อ๋อเอาเพลงตัวเองดีกว่า
ใช่เลยต้องแต่งเพลง
เขาจำไม่ได้เขาจะไม่รู้ว่าเราเล่นผิดเล่นถูกหรือว่าเล่นห่วยเล่นดี
อ่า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 
รายการประกวดมันเป็นคลื่นวิทยุด้วยฮะ
ครับ
เพลงปล่อยวางก็เลยถูกเปิดในคลื่นวิทยุชลบุรีมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มแล้วเรารู้สึกว่าพอเราไปเล่นเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะขายซีดีด้วยขายซีดีทำเองอย่างเงี้ยครับเอาเพลงปล่อยวางเอาเพลงตอนนั้นน่าจะเป็นกังฟูใช่ไหมฮะกังฟูไปขายกันอะไรเงี้ยตอนนั้นผมรู้สึกว่าเริ่มจริงจังแล้วแล้วก็เลยเริ่มชวนซุนมา
เออ อืม เออเออ ซึ่งพอเริ่มมีการคุยกันจริงจังว่าจะทำเพลงเนี่ยหมายถึงว่าตอนนั้นก็เริ่มรวบรวมเพลงของตัวเองครับของ Playground เกิดขึ้นมา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยังจำได้ไหมครับว่ามันมีเพลงอะไรอยู่บ้างตอนนั้น
ปล่อยวางนี่คือเพลงแรกเลยในการที่ไปทำกันแล้วก็จะ
อ่าฮะ
อัธยาศัยด
มี
ี
กังฟูครับที่เป็นล็อตแรกๆ
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีเพลงลึกๆพวกเฮียพวกอะไรอย่างเงี้ยถ้าที่มอบัว
อืมตอนนั้นพี่ตุลได้ทราบข่าวการเดินทางของวงนี้บ้างไหมฮะตอนนั้นก่อนที่จะมานะ
ผมอ่ะ จ <coughs> ริงๆแล้วก่อนที่จะไปนะผมอยู่หอนค้าผมจบ3 ปีครึ่ง
ครับ
ในช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวที่ติ๊กก็เริ่มโทรมาแล้วมั้ง
ใช่
เริ่มชวนแล้วผมว่าจบ3 ปีครึ่งแล้วคนนี้ยังเรียนกันอยู่
ครับ
ผมแบกข้าวแบกของไป
ที่เมืองชล
มอบูใช่แล้วผมไปเช่าหออยู่แล้วก็ไปทำ
ใช่อ๋อ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
เพลงกับเราตั้งแต่ ประมาณครึ่งเทอมใช่ครับ
ช่วงหนึ่ง
ชีวิตโคตรอินดี้เลยอ่ะ
อินดี้มากครับ
ผมอยากรู้ว่าวงดนตรีวงหนึ่งที่เป็นวัยรุ่นแล้วกำลังแบบโอ้ยกำลังเฉิดฉายอ่ะนะตอนนั้นเฮ้ยมันเนี่ยแล้วเคยได้มานั่งคุยกันแบบอนาคตของพวกเราอ่ะ
ช่วงรอยต่อของการเรียนจบแล้วก็การที่กำลังจะต้องหางานทำเนี่ย
ครับ
บังเอิญว่าเราอ่ะเหมือนปูทางมาตอนปี4แล้วเราก็ทำภาพนี้ให้แบบครอบครัวเห็นประมาณหนึ่งแล้วอาจจะยังไม่ได้เงินมากหรอกแต่ว่ามันก็เห็นแล้วแหละว่ามันกำลังทำอะไรกันอยู่
อืม มันจะไปทางไหน
ใช่ครับแล้วเรารอดช่วงนั้นมาได้พอดี
อ๋อ
เป็นช่วงผมว่าเป็น curve ที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่ฝันอยากเป็นนักดนตรีนะฮะ
ตอนที่หลังจากที่ Playground เริ่มมีคนเข้ามาทาบทามเข้าสู่ค่ายเพลงนั่นแปลว่าเริ่มการเดินทาง อย่างจริงจัง
จริงจังเออ
ความรู้สึกไอ้ตอนที่แบบมีค่ายแล้วโว้ยอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงกันเหรอพี่มัน
โอ้ตอนนั้นแหละครับตอนนั้นรู้สึกดีมากครับรู้สึกว่ามันเหมือนการเดินทางของเพกามันคือการก้าวทีละข้ามดอทจุดเล็กๆครับขึ้นบันไดทีละบันไดบันไดบันไดจนวันหนึ่งได้มาเจอคนที่แบบเห็นคุณค่าของเราแล้วก็แบบให้เราอนุญาตให้เราทำสิ่งนั้นนะครับสิ่งที่เราฝากกันเอาไว้แล้วก็ด้วย condition ที่เขาให้เราเป็นเขาบอกให้นายมาเป็นแบบที่นายเป็นตรงเนี้ย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราทุกที่เหลือเรา support ซึ่งสำหรับผมรู้สึกมันเป็นคำที่ดีมากด้วยความที่พอเรามาทำจริงจังก็จะมีพี่ๆที่เขาเก่งในเรื่องต่างๆที่เรายังไม่รู้แล้วเราพอเรามาเจอพี่ๆและสำหรับเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ชอบเห็นสิ่งนี้เป็นความฝันนะฮะเรารู้สึกว่ามันแบบโหเราได้เจริญเติบโตไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เห็นคนที่เก่งมาช่วยเราในเรื่องต่างๆได้เรียนรู้ไปด้วย
อ่าฮะ ครับ ครับ
แล้วก็ได้แบบได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบมากๆเลยนะครับ
อ่าฮะตอนนั้นการตัดสินใจเส้นทางการเดินทางสู่การเป็นนักดนตรีเต็มตัว พี่ตุลกังวลไหม
ช่วงที่เขาประกวดอเดกันนะครับ
อืม
ผมเป็นคนดูอยู่ข้างล่างเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่าถ้าหลังจากช่วงที่ผมไปมอบูนั้นน่ะไอ้ครึ่งเทอมนั้นน่ะ
อืม อ่าฮะ
สักพักกลับมาโดนเรียกตัวว่าต้องไปทำงานได้แล้วนะ
อ่า
ผมก็เลยต้องไปทำงานผมไปทำงานแล้วก็เนี่ย
ครับ ไปทำงานหมายถึงเป็นงานประจำ
เป็นงานประจำผมไปทำงานประจำแล้วก็เนี่ยแอบดูเพื่อนตั้งแต่นั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
นั่นแหละพอรู้ว่าเข้าค่ายแล้วปุ๊บมีค่ายอยู่แล้วเนี่ยเราก็ ยัง connection กันอยู่แล้วก็ตาม
อืมอืม
เข้าไป เที่ยวไปเข้าไปทำแต่ก็ควบคู่กับทำงานประจำไปด้วย
คือหมายถึงว่ายังคงเข้าไปอยู่เป็นหนึ่งใน ทีมของ Playground ใช้คำนี้แต่เพียงแค่พี่ตุลไม่ได้ออกเบื้องหน้า
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้บอกว่าเป็น
ถูกไหมแ
ใช่ครับ
สมาชิก
ต่ตอนนั้นก็ยังคงทำงานประจำอยู่
จำใช่ครับใช่
อ่าฮะ สำหรับตอนช่วงที่ทำงานเพลงกับ Playground กันอย่างจริงจังอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราพูดถึงแบบช่วงที่มันเป็นความสำเร็จแบบ peak ๆสูงสุดจริงๆมันน่าจะเป็นช่วงไหนฮะของ Playground
สูงสุดเหรอครับก็ถึงจุดที่ว่ามันเหมือนเราออก EP อัลบั้มคนก็จะรู้จักเพลงอย่างเพลงปล่อยวางเพลงกังฟูใน EP อัลบั้มใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็คนอัลบั้มเต็มคนก็จะมารู้จักเพลง Soulmate ซึ่งพอเพลง
อืม
Soulmate เนี่ยเพลงมันเริ่มติดชาร์ตอันดับหนึ่งแล้วมันทำให้แบบคนเริ่มรู้จักในวงกว้างแล้วแล้วเราก็ไปเล่นคอนเสิร์ตเรื่อยๆครับตอนนั้นเหมือนในมุมในยุคของผมเนี่ยขึ้นวิทยุมีเขาเรียกส่วนช่วยผลักดันศิลปินมากๆ
อ่าฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าเริ่มมาผจญภัยในเมืองกรุงกันอย่างเต็มตัวแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับเช่าบ้านกันอยู่เช่าอะไรอย่างนี้เช่าห้องกันอยู่
เอาเช่าบ้านอยู่ด้วยกันด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
จริงมั้ย
เพราะว่าเหมือนตอนนั้นจำได้ว่าเหมือนงานมันเยอะจริงนะฮะงานเยอะจนเราเคยพูดเวลาไปสัมภาษณ์รายการต่างๆว่าเนี่ยคือเจอกันมากกว่าพ่อแม่คือแบบเจอกันเยอะกว่าครอบครัวเพราะว่าเหมือนเล่นคอนเสิร์ตเสร็จกลับมาทำเพลงเล่นคอนเสิร์ตเสร็จกลับมาทำเพลงอะไรเงี้ยเลยแบบรู้สึกว่าเช่าบ้านอยู่ด้วยกันสะดวกกว่า
อืม อืมอืม แต่ว่าพอมันมาเป็นอัลบั้มเนี่ย Soulmate ก็เริ่มทำงาน
ใช่ฮะ Soulmate เริ่มทำงานปุ๊บแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามันเหมือนมันยังเรารู้สึกว่าอยากขอบคุณจากความสำเร็จที่ผ่านมา
ครับ
เราเลยทำ EP อัลบั้มอีกอันหนึ่งซึ่งในนั้นก็คือมีเพลงมุมซึ่งผมว่าไอตอนทำ EP อัลบั้มเนี่ยฮะที่เป็นจุดที่แบบว่าเหมือนมันดันทุกอย่างจนไปหมดเลย
อ่าเออ
หลังจากนั้นก็แบบมีคอนเสิร์ตแบบเล่นจนแบบผมว่าเนี่ยมันตั้งแต่ curve นั้นจนถึงตอนเนี้ยมัน20 ปีแล้วฮะตั้งแต่ curve นั้นมันทำให้เรายังมีคอนเสิร์ตเล่นอยู่เรื่อยๆ
อืม แล้วอย่างเพลงกังฟูเนี่ยคือถ้าเกิดใครตาม Playground หน่อยจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Playground ค่อนข้างเป็นที่รู้จักปล่อยวางมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ากังฟูเป็นอีกเพลงหนึ่งที่มีคนพูดถึงเพลงนี้มันมายังไงครับไอ้กังฟูนี่มันมายังไง
กังฟูเนี่ยมาจากวันหนึ่งที่แบบเราตอนนั้นเราทำเพลงปล่อยวางไปแล้วแหละมีเพลงแล้วแล้วเราจะทำเพลงที่สองก็คือเพลงกังฟูแล้วผมว่าไปคุยกับ เก้งนี่แหละว่าแบบว่าอยากทำเพลงเพลงนึงนะมันแบบฟังแบบไม่รู้เรื่องเราก็มั่วๆเอาเน้น feel ไว้ก่อนชกแล้วตอนนั้นผมชอบบรูซลีมากเป็นไอคอนที่เราชอบเราเลยเราแบบลองเอาตีแผ่เพลงนี้กันสมัยตอนเด็กๆผมเคยมีเรื่องแล้วผมว่าเป็นคนไม่ชอบมีเรื่องเลยเป็นคนแบบว่ารักสงบแบบสุดๆวันที่มีเรื่องอ่ะก็เดินอยู่เฉยๆนี่แหละแล้วเขาก็มาต่อย
ครับ อ่า ครับ เออ
เราก็เลยเฮ้ยก็เลยมันเหมือนในเพลงครับฉันไม่เคยคิดทำร้ายใครใครก่อนแต่ว่าเวลามีคนซัดเราก็ต้องลุยมันออกไปอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
เออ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 
ใช่ฮะก็เลยเป็นไอเดียในการทำเพลงเพลงนี้แล้วก็เหมือนเป็นแบบว่าเหมือนอย่างที่บอกว่าตอนแรกเพลงเก่าเรามองว่าเราอยากทำเพลงที่สนุกแต่แฝงสาระเข้าไปซึ่งอันนี้มันก็คล้ายๆกันแบบฉากหน้าคนมองมันก็คงเห็นแบบเพลงคำอะไรวะต่อยต่อยชกชกชกซึ่งจริงๆใช้คำว่าชกก็ไม่ได้ด้วยคือผมกับเก้คุยกันเฮ้ยเราลองเอาคำว่าชกกับคำว่ากิ้งมารวมกันนะกิ้งแบบ
เออเออ
ing อ่ะ
เออ
ใช่
ซึ่งจริงๆเราควรจะต้องพูดว่า punching punching ก็ไม่พูดเป็นชกกิ้งชกกิ้งชกกิ้ง
อ่า เติม ing เข้าไป
แต่จริง
เออ
ไวยากรณ์ก็คือกำลังต่อยอยู่
ก็คือคำว่าชกแล้วเติม ing
ชก
ใช่แล้ว
ใช่
เข้าไป
แต่ ing
กำลังต่อยอยู่
ซึ่ง
เป็นชกกลิ้ง
มันผิดไวยากรณ์
ที่ไวยากรณ์เลย
สุดๆ
เออแล้วตำนานการโชว์ของเพลงกังฟูที่เขาเขียนถึงกันเยอะมากบนเวทีอเดมันคืออะไรอ่ะมัน
ครับ ในเวที at a day เนี่ยฮะก็จะแบบว่าเหมือนเป็นครั้งแรกละที่เรารู้สึกว่าสำหรับผมรู้สึกว่าเราเข้าใกล้ความฝันมากที่สุดละ
ยุคนั้นเนี่ย A Day เนี่ยถือว่าเป็น magazine ของเด็กอินดี้นะ
ใช่ฮะใช่ครับใช่ครับ
ของเด็กแนวแล้วเขาก็จะมี magazine มีซีดีแถมมี่งานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์ของเขา
ใช
ใช่ฮะ
แล้วก็เป็นงานนั้น
เป็นงานนั้นครับที่แบบออดิชั่นวงสมัครเล่นในการที่จะนำเสนอเพลงของตัวเอง
อ่าฮะ ครับ
ซึ่งมันเป็นงานที่ดีมากสำหรับพวกเราเพราะอย่างที่บอกว่าพวกเราเน้นการเป็นตัวเองเราไม่เน้นทักษะเราเน้นความอินดี้ดังนั้นเนี่ย
เราไม่เก่ง
อ่า
เหมาะมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่างานวันนั้นมันก็จะมีเราก็จะเลือกเพลงกันแล้วจะไม่เพลงอะไรซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกังฟูแล้วผมว่าเห็นเวทีวันนั้นเล่นที่ศูนย์วัฒนธรรมครับแล้วเวที
อ่าฮะ ครับ
slope มันสวยมาก
อ่าเออ
แล้วสูงด้วยนะโดดสูงด้วยเพราะว่ามันเป็น slope ที่แบบสูงแล้วลงมาแบบเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเห็นชัดกันหมดเลย
ครับ
เห็นชัดนะ
อ่า
ก็เลยกลายเป็นแบบว่าที่ใช้คำหนึ่งดีมากเลยที่แบบการกระโดดถีบครั้งนั้น
อ๋อ
มันทำให้แบบวงมาถึงวันนี้อะไรสักอย่าง
มันเหมือนมันเป็นการกระโดดเตะความฝันนะครับเหมือนแบบว่าเรากระโดดข้ามเหมือนหลังจากที่เราวิ่งวิ่งมาแล้วกระโดดข้ามเนี้ยมันเหมือนจากความฝันแล้วมันกลายเป็นความจริงอ่ะเพราะว่าหลังจากตรงจุดเนี้ยมันมีค่ายเพลงที่เป็นค่ายแรกที่เราออกอัลบั้มแรกกันมาติดต่อทำให้แบบว่าเพลงเก่าเลยมีแบบเรียกเป็นทุกวันนี้ได้
เออ อืม ครับ ผมถาม ที่มาที่ไปได้ไหมครับผมอยากรู้ว่าอย่างเอาเพลงมุงก่อนก็ได้อย่างเพลงมุงเนี่ยมันถูกแต่งมาจากเรื่องราวแบบไหนหรือไอเดียมันมายังไง
เพลงมุมจริงผมถือได้ว่าเป็น masterpiece สำหรับชีวิตผมเลยด้วยเหตุผลมันคือว่าก่อนหน้านี้ฮะตอนสมัยผมเป็นเด็กวัยรุ่นผมเรียนโรงเรียนชายล้วนมาตั้งแต่มัธยมหนึ่งแล้วก็มาอยู่กับตูนวัดสุทธิวราผมเป็นคนขี้อายมากผมไม่กล้าคุยกับผู้หญิงเลยแล้วก็เวลาจีบผู้หญิงเนี่ยผมก็จะใช้เหมือนแบบอัดเทปเป็นเพลงเลือกไปให้แล้วก็ส่งให้เขาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเวลาตอนที่เราเลือกเพลงมันก็จะมีเพลงนี้นะเฮ้ยโดนท่อนนี้เพลงนี้โดนท่อนนี้นะเพลงนี้โดนท่อนนี้แต่สำหรับเพลงมัวคือผมอยากทำเพลงเพลงหนึ่งที่ผมใช้เพลงเพลงเดียวในการที่จะอัด
ใช่ ส่งให้เขา
ให้คนคนหนึ่งใช่ครับทีเนี้ยหลังจากนั้นเราก็รู้สึกอยากแต่งเพลงนี้ขึ้นมาโดยคิดภาพย้อนกลับไปครับว่าตอนที่แบบเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งเราชอบเขาแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรแค่แอบมองก็มีความสุขแล้วมีแต่ความหวังดีอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แต่งเพลงนี้ขึ้นมาซึ่งมันรู้สึกว่าแบบมันโดนเราทุกท่อนเลยแล้วก็
อ่าฮะ อืม ครับ
ชอบมากๆเป็นเพลงที่วันหนึ่งเราทำได้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่าพอใจกับมันมากทำสิ่งนี้ได้ซึ่งตอนนั้นมันหมายถึงว่าไม่ได้เพลงออกมาแล้วดังนะครับแต่ว่าตอนที่ทำมันเสร็จเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแบบนี้จริงๆใช่ครับตอนนั้นเราเล่นคอนเสิร์ตเรามีคนรู้จักละ
ครับ รู้สึกว่าชอบมันจังเลย ครับ
ก็เลยคิดภาพย้อนกลับไปว่าอยากจะไปแต่งที่ที่มันมีฉากที่มันคล้ายกับสถานศึกษาแบบอย่างมหาลัยหรือโรงเรียนอะไรเงี้ยฮะผมก็เลยไปนั่งแต่งอยู่ตรงใต้ตึกอักษรจุฬา
แต่ว่าสุดท้ายมุมมันก็เป็น masterpiece ไม่ใช่แค่ของ Playground นะผมว่ามันเป็นเพลงที่หลายๆคนโคตรโดนอ่ะมัน inner ของพี่เรื่องราวของพี่ผมว่ามันไป touching กับประสบการณ์ร่วมหลายๆคนนะแล้วอย่าง Soulmate ล่ะครับ
Soulmate เนี่ยคิดภาพคล้ายๆกันคือของผมตอนนั้นจริงๆจำได้ว่าตอนทำอัลบั้มถ้าเป็นยุคผมเนี่ยมันจะมีการเขาเรียกว่าในหนึ่งอัลบั้มเนี่ยมันต้องมีเพลงขาย <laughs>
แล้วตอนนั้นยังไม่มีตอนนั้นยังไม่มีเลย
มีเพลงขาย ซึ่งเป็นการพูดคุยกันระหว่างศิลปินและค่ายนี่แหละครับว่าแบบ
คือเป็นเพลง mass สักเพลงนึงอ่ะ
ใช่ รู้แหละว่าพวกเราเป็นอย่างเงี้ยอู้อู้กันปู เพลงที่เหลือก็ต้องแทงกลิ้งคังกงแกงทีเนี้ย
เดี๋ยวก็มีชกกลิ้งเข้าไป
มันต้องมีสักเพลงแหละที่จะพาพวกเราไปแบบทำความรู้จักกับคนอื่นๆด้วยที่แบบอาจจะพูดภาษาอื่นๆไม่ได้พูดแบบช็อกกิ้งช็อกกิ้งช็อกกิ้ง ทีนี้ตอนนั้นก็เลยตั้งโจทย์จากนั้นมาผมก็จะมีอีกซีนหนึ่งในชีวิตที่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนคนหนึ่งที่มีแฟนช้ามากครับคือผมจะรอวาเลนไทน์ทุกๆปีเพราะว่าวาเลนไทน์มันเป็นเหมือนวันที่เราใกล้กับความรู้สึกของความรักมากที่สุดสุดท้ายเลยอยากแต่งเพลงเพลงหนึ่งให้กับความโสด ของคนโสดของคนที่แบบยังรอใครสักคนหนึ่งยังรออย่างมีความหวังว่าแบบเวลาเนี้ยเดินไปที่ไหนแล้วแบบเฮ้ยคนคนนั้นเป็นใครนะเหมือนแบบคนที่แบบว่าจริงๆเขาอาจจะเป็นคู่กันก็ได้แต่เขาหันหลังให้กันอยู่อะไรเงี้ยแต่อยากแต่งเพลงให้คนโสดสักเพลงหนึ่ง
เอาจริงๆตอนที่แบบพอมันถึงจุดหนึ่งที่แบบเราผมเชื่อว่ามันมีจุดพีคของที่พี่ติ๊กเล่าอะเนอะมันพาเราไปไหนบ้าง
เปิดโลกเลยอะครับเอาง่ายๆตั้งแต่ตอนทำงานกับพี่ๆละคือพวกเราเป็นเหมือนเด็กห้องซ้อมอะ
ยุคที่เราแบบมาทำแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราได้เป็นศิลปินจริงๆแล้วแล้วเราไปเจอพี่ๆที่เป็นศิลปินที่เราเป็นแฟนเนี้ยมันก็จะมีความแบบสุดยอดจังเลยอะไรเงี้ย
แล้วเราก็แอบกรี๊ดในใจแต่ว่าครับต้องนิ่งๆเพราะเราก็เป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนเปิดโลกอีกใบเลยครับอะไรที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เหมือนแบบ เจอพี่ป๊อตอย่างเงี้ย เจอแบบ
เจอไอดอลของเรา
อยู่ดีมีแบบพี่ผู้จัดการพาไปสวัสดีอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทุกอย่างมันคือโลกใหม่อีกโลกของเพลย์กราวด์เลยครับจากเด็กมหาลัยที่อยู่ในห้องซ้อมกลับมาอยู่ในห้องอัดแล้วก็กลับไปอยู่เวทีคอนเสิร์ตกับหลังเวทีกับศิลปินที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ
ฮะของพี่ตุลล่ะพอระยะเวลามันผ่านมาเนี่ยถึงวันที่มันพีคมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกยังไงกับวงดนตรีที่เราอยู่กับเพลย์กราวด์
โอ้เคยรู้สึกเหมือน feel แบบเวลาเราอยู่อะไรโดยที่เราแบบว่าทำมันโดยที่เราแบบสนุก enjoy ไปกับมันจนลืมเวลามันยังจำวันแรกยังใน moment แรกๆหรืออะไรเงี้ยมันยังเหมือนอยู่ใกล้ๆอยู่เลย
ครับ
ทั้งที่ระยะเวลามันผ่านมานานแล้วมันเหมือนมันความที่อยู่กับ Playground แล้วมันทำให้ลืมเวลามันเหมือนมัน flow ไปกับมันทำให้เราได้ไปเจอเพื่อนๆแฟนเพลงเราทั้งในประเทศเราไปเที่ยวต่างประเทศเจอมีคนมาทักแค่นี้แบบว่าเอ้ยพี่ผมชอบเพลงพี่มากเลยผมเอาเพลงนี้ไปจีบวันนี้คนนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแค่ผมมีความสุขมาก
ครับ มันสวยงามนะ
สวยงามมากครับ
มันสวยงามนะสำหรับ Playground แต่ผมเชื่อว่าอย่างที่บอกครับมนุษย์มันไม่ได้มีแค่ด้านสวยหรอกผมว่ามันจะมีด้าน รุมเร้า
เออ
ด้าน fail มีบ้างไหมครับ Playground มีไหมเอาจริงๆ
วันที่ fail มันมีช่วงหนึ่งที่ผมออกจากวงไปอะครับคือที่บ้านเขาอยากให้ทำงานประจำมาตั้งนานแล้วแล้วผมก็เหมือนบ่ายเบี่ยงไปเรียนป.โทก็เรียนไม่จบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอ้างไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อ่าฮะ
มันก็เลยถึงเวลาที่แบบต้องทำบางอย่างที่เขา happy ผมก็เลยไปทำงานประจำช่วงนั้น
อืม ครับ
เสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่าพอเราต้องดึงเวลาตรงนั้นไปอะครับมันกลายเป็นเห็นแก่ตัวกับวงด้วยแล้วก็เห็นแก่ตัวกับที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยมันยากที่จะจัดเวลาได้ถึงเราจะพยายามขนาดไหนก็ตามมันจะเกิดปัญหาแล้วปัญหาที่ตอน peak ที่สุดที่ผมตัดสินใจออกนะเพราะว่ามันมีปัญหาทั้งสองฝั่ง ผมทำให้เพื่อนในวงไม่ happy ด้วยผมทำให้ที่บ้านที่ทำงานไม่
อืม
happy ด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมก็เลยเหมือนแบบตัดสินใจคุยกับติ๊กตุนตุ้ยว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวพักก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนแบบถ้าไปต่อเราอาจจะไม่สนุกกับพื้นที่ตรงนี้ก็ได้คือผมก็หวงแหนพื้นที่ตรงนี้ประมาณนึงอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ คือเดี๋ยวจะทำให้มูดของวงมันเสีย
ใช่
ไปมากกว่านี้
ใช่ใช่พอมันเริ่มคือเราด้วยความเป็นเพื่อนกันด้วยเราไม่ใช่แค่คนที่ทำงานด้วยกันอ่ะเราเป็นเพื่อนกัน
อ่าอ่า ครับ
เราจะรู้ว่าเพื่อนเรารู้สึกอะไรแล้วเราไม่อยากให้เพื่อนรู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าไปต่อมันคงไม่ดีแน่
อืมอืม อืมอืมอืม อ่าฮะ
ซึ่งวันที่ออกไปอะครับมันก็ไม่ดีจริงๆนะสำหรับผมอะแล้ววันที่ผมมาดูเพื่อนๆเล่นอะมันก็คือมันก็ happy แหละมันก็ happy ที่เอ๊ะทุกคนยังสนุกกันอยู่พื้นที่ตรงนี้ยัง happy อยู่เราทำถูกแล้วอย่างเงี้ยแต่มันแค่ไม่มีเราอยู่บนนั้นแค่นั้นเองอันนี้คือมุมที่ fail ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมถามแบบนี้ได้ไหมตอนนั้นตอนที่ออกอะทะเลาะกันไหม
ไม่ได้ทะเลาะครับ
เรื่องเราครับ
ตอนนั้นเข้าใจไหมเข้าใจครับ hurt ไหม hurt มากเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมรักเพื่อนมาก
อืม
ครับ
ผมรู้สึกว่าผมไม่คิดภาพว่าวันที่ต้องแยกกันเป็นความรู้สึกที่แบบเจ็บเหมือนกัน แล้วผมก็คิดแผนการว่าอ่ะงั้นเราจะทำไงกันต่อดีประมาณ15 นาทีโอเครู้ละก็ไปบอกโอเคได้งั้นเราเรียนคุยกันต่อ แล้วก็หาวิธีการโดยการเนี้ยชวนเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นทีมนักดนตรีมาช่วยเล่นหรือว่าอะไรแบบเนี้ยครับแล้วพอเราเวลาที่เก้งจะกลับมาเนี่ยแหละ
อ่า ครับ
เอาจริงไม่รู้ติ๊กตุนตุ้ยจำได้ไหมอ่ะแต่มันมีวันหนึ่งที่ คือผมยังวนเวียนกับเพื่อนอยู่อ่ะด้วยความเป็นเพื่อนอ่ะ
ยังเจออยู่
มีไปป่าด้วยกันไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีวันหนึ่งไปป่ากันแล้วก็คุยกันเรื่องวงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคุยกัน3คนอ่ะคือผมคนนอกวงอย่างเงี้ย
อ่าฮะอาจจะมีพี่ติ๊กมีพี่ตุลมีพี่
คนนอกกันเนอะ
เขาคุยกันเรื่องงานเขาคุยกันเรื่องงานซึ่งแบบผมก็รู้สึกว่ามันมีคอนฟ
ตุ้ย อ่าอ่าอ่า
lict บางอย่างอ่ะที่เอ้าเพื่อนก็ไม่ happy นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นเหมือนมันมีอะไรสักอย่างจำปัญหาไม่ได้แต่เหมือนติ๊กไม่ค่อย happy กับอะไรที่ในวงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าคิดขึ้นมาเองว่าแบบว่าเฮ้ยถ้ามันจะแตกเดี๋ยวรีบกลับมาก่อน
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ก่อนจะไม่มีอ่ะ
อ่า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 
คือตอนนั้นผมคิดอย่างเดียวเลยคือว่าคือแล้วตอนนั้นงานครูอะไรอย่างเงี้ยครับมันเคลียร์ได้ประมาณนึงแล้วมันเหมือนแบบว่าเราสามารถจะแบบไปสอนพิเศษได้สอนออนไลน์ได้อย่างเงี้ยในช่วงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบอาจจะดึงเวลามาได้กลัวไม่มีพื้นที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเอ้าถ้าเกิดไม่มีที่กลับมาอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยกะว่าจะกลับมาแตกด้วยกัน
การพี่เก้งกลับมาทุกคนก็ welcome
Welcome ครับเพราะว่าจริงๆส่วนหนึ่งในเขาเรียกว่าฮะ
ในแผนการของพี่ติ๊ก
ในสิ่งที่เก้งมีครับความสามารถของเก้งคือการประสานความสัมพันธ์ของทุกคนด้วย คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นวิชาเอกของเก้งวงดนตรีมันเป็นแบบเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าแต่ละคนแบบเก่งกันหมดก็มีสิทธิ์แตกหรือว่าไม่เก่งกันเลยก็มีสิทธิ์แตกเหมือนกันแต่ว่ามันต้องเรียนรู้จังหวะในการวิ่งเหมือนผมจะใช้คำว่าเหมือนวิ่งสามขาทีนี้ในกระบวนการการวิ่งสามขาของวง Playground อ่ะผมว่าพี่เก้งเป็นเชือกที่มัดแต่ละคนไว้ทำให้แบบว่าเราวิ่งไปในจังหวะที่พร้อมกันแล้วก็จริงๆอยากให้เพื่อนกลับมาอยู่แล้วครับพื้นที่ตรงนี้มันเริ่มต้นมาด้วยกันแล้วก็
ใช่
ครับ
รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ของพวกเรานี่แหละ
อ่าฮะ
แล้วเวลามีพวกเราพบทีไรก็สนุกมากๆทุกที
แล้วนอกเหนือจากเรื่องของเรื่อง moment ของตัวพี่เก้งเองจริงๆแล้ว Playground เคยมี conflict ไหมครับเคยทะเลาะกันเคย
ทะเลาะกันเรื่องการทำงานใช่ไหมฮะ
มีปัญหากัน หรือจะเรื่องส่วนตัวหรืออะไรเคยมีไหม
เหมือนว่าของเราอะครับเป็นเพื่อนกันแล้วเราคุยแรงครับคือเวลาเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราจะพูดกันตรงมากๆจนคนอื่นคิดว่าเราทะเลาะกันพอหลังจากที่เราคุยเรื่องนี้เสร็จเราก็ไปนั่งเล่นเกมกันต่อถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นนะฮะก็ไปนั่งเล่นเกมกันต่อโดยไร้รอยต่อ
ไม่มีเรื่องเมื่อกี้เลย
<laughs> เวลาที่เรามีคอนฟ lict อะเราก็จะคุยแล้วก็เคลียร์แล้ว ก็บอกกันตรงๆเสมอ
อะไรเป็นตัวยึดที่แบบเฮ้ยมีปัญหาแต่ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยอะไรเป็นตัวยึดเหนี่ยวไว้สำหรับ Playground
ความเป็นเพื่อนคำว่าเพื่อนแล้วก็สุดท้ายอย่างที่เราบอกความสัมพันธ์ของเรามันไม่ใช่คนที่มานั่งทำงานด้วยกันมันสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละก็มีอะไรก็พูดกันตรงๆหรือว่าไม่พอใจอะไรกันก็บอกกันได้แล้วก็ด้วยความที่หัวใจของคำว่าเพื่อนกันนะฮะมันเลยใจมันเลยกว้างกันมากในการที่เราจะบอกเรื่องนั้นบอกเรื่องนี้แล้วมันก็รับกันได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องใช้คำว่ามันก็ทำให้เชนเหมือนกันก็คือการเสียชีวิตของพี่ตุ้ย
ครับผมยังคิดถึงอยู่เลยครับแล้วก็จริงๆมันเป็นอุบัติเหตุด้วยมันทำให้กระทันหันมันไม่ได้เตรียมใจกันเอาไว้
อืม
ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องนึงที่เซนซิทีฟกับพวกเราแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะไม่มีตุ้ยมันเลยทำให้วันหนึ่งที่แบบตุ้ยหายไปมันก็เลยรู้สึกว่าแบบรู้สึกเยอะมากเหมือนกัน
อืม ตอนวันที่เรารู้ว่าพี่ตุ้ยเสียครับ มันส่งผลอะไรกับพี่ๆบ้างครับ
ผมใช้คำว่าผมร้องไห้เป็นคนบ้าชีวิตผมยังไม่เคยมีการสูญเสียใหญ่เป็นคนที่ close up มากๆเป็นคนที่ใกล้ชิดมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกฮะว่าบางทีมันมีช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมากกว่าพ่อแม่อีก curve แรกเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหที่อยู่คนเดียวไม่ได้เสียสติครับแล้วก็อยู่คนเดียวไม่ได้เพียงแค่ว่าเราอยู่คนเดียวในแค่วินาทีเดียวก็ร้องไห้เลยแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลยครับ
อืม
ตลอดเวลาตลอดทุกการใช้ชีวิต
เรื่องตุ้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับมันความรู้สึกตรงนั้นมันคือไม่ได้วงแล้วมันคือเพื่อน
ใช่
คนหนึ่งที่แบบว่าโอ้ยผูกพันแต่ก็คือมันสนิทกันมากแล้วจนเนี่ยมันวันหนึ่งมันหายไปแล้วแบบโอ้โห เราเล่นกันผมกีตาร์กับตุ้ยสองคนเองก็มองกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่าคนนี้กำลังทำอะไรอะไรแล้ววันหนึ่งที่หันไปบนเวทีแล้วมันไม่เจอมันก็หนักปูได้ครับใช่
มันเคยมีคู่หูอ่ะ
ใช่
แล้วมันหายไปตัวพี่เก้งล่ะ
ถ้าวันแรกเลยชาเลยครับความรู้สึกมันเหมือนแบบมันไม่จริงอะตอนนั้นยังคุยกันอยู่มันเหมือนเรื่องไม่จริงเลยจนแบบน้องคนนั้นโทรมาน้องคนนี้โทรมามันเริ่ม confirm ความจริงแล้วอะตัวเราก็ยัง ยังไม่อยากจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันอยู่มันก็คงทำอย่างนี้นะ
ผมเคยมีโอกาสเจอพี่ตุ้ยเคยมีโอกาสเจอพี่ตุ้ย
ใช่เหมือนไปปาร์ตี้กันเนี่ยโอ้โหถ้าตุ้ยอยู่นี่สนุกมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ขออีกสักคำถามได้ไหมครับว่าตอนที่พี่ตุ้ยเสีย Playground ตัดสินใจเดินต่อด้วยมุมมองแบบไหน
ตอนนั้นจำได้ว่าผมแตะอะไรเกี่ยวกับ Playground ไม่ได้เลยแล้วก็มันจะมีช่วงเขาเรียก curve ที่ว่าหัวใจน่าจะแข็งแกร่งขึ้นเริ่มรู้สึกว่าทำสิ่งนี้ได้ก็รู้สึกว่าอยากแต่งเพลงให้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่งเพลงมันจะเป็นชื่อเพลงว่าชื่อเพลงสนามเด็กเล่นเก่าๆครับเหมือนเดินผ่านที่ที่ไรแล้วก็คิดถึงสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนั้นอยากแต่งเพลงให้เพื่อนอยากทำให้มันดีต่อไปด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่ขาดตกบกพร่องในเรื่องของความสนุกสนานด้วยเพราะว่าโลกใบนี้คือสนามเด็กเล่นเวลาเราไปเล่นเราจะใช้ธีมนี้แล้วในการที่จะทำให้ทุกคน
ครับ
enjoy มีความสุขในช่วงเวลาที่อยู่กับเราอะไรเงี้ยดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่มันเศร้ามันเกิดขึ้นในที่แห่งนี้ก็ตามเราก็ต้องผลักดันมันออกไปในการที่ยังสร้างความสุขให้ทุกคนต่อ
Playground ก็เลยยังคง keep on เดินต่อ
ใช่ครับ
ฟังดูแล้วเหมือน20กว่าปีเนี่ยทั้งพี่ติ๊กพี่ตุลพี่เก้งเองอะไรอย่างเงี้ยคำว่าเพื่อนเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเหมือนครอบครัวเหมือนกันเนอะ
ใช่ฮะ
สำหรับพี่ติ๊กเองพี่เก้งเองพี่ตุลเอง Playground คือ
Playground คือเพื่อนเลยครับสำหรับผมก็คือเพื่อนคือครอบครัวคือ Family ทั้ง friend และ Family แล้วก็คือ dream ของผมด้วยคือความฝันของผมด้วยผมเกิดมาแล้วผมมีความฝันอย่างเดียวเลยผมอยากเป็นศิลปินแล้วก็มันก็เลยเป็นความฝันที่แบบให้ช่วงเวลาคุณภาพตลอด 20 ปีแล้วก็ยังเป็นอย่างสม่ำเสมอแล้วมันก็อบอุ่นขึ้นเรื่อยๆครับใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าตอนต้นมันเป็นความฝันของวัยรุ่นใช่ไหมฮะตอนหลังมันมากกว่าความฝันของวัยรุ่นมันคือพื้นที่ของคนสูงอายุ <laughs> อย่างผมในการที่มองกลับไปผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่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 
อย่างผมไม่มองกลับไปแล้วเรารู้สึกว่ามันมีบ่อยมากเลยครับที่แบบว่าเราไปเจอแฟนๆเขารู้สึกสนิทกับเราจากการที่เพลงของเราไปสร้างบางสิ่งในชีวิตเขาอย่างเช่นเนี่ยมีบางคนใช้เพลงจีบกันจนมีลูกจนเขามาบอกเราว่าเนี่ยลูกคนนี้คือผลผลิตของเรา
อ่า
หมายความว่าก็คือลูกเขาเนี่ยคือ
เป็นผลผลิตของเรา
ผลผลิตของเพลงของเรา
อ่า
ใช่คือไม่ใช่เด็กผมไม่ใช่พ่อเด็ก ผมไม่ใช่พ่อเด็กประมาณนั้นหรือว่ามีคนที่บอกว่าเพลงปล่อยวาง
อ่า
พาเขาหลุดมาจากช่วงเวลาที่เขาอยากฆ่าตัวตาย แล้วผ่านมันมาได้จากเพลงของเรามีคำขอบคุณมีแบบว่ามีรอยยิ้มมีมิตรภาพที่ให้เราแบบเนี้ยมาตลอด 20 ปีครับแล้วก็มันยังเกิดขึ้นแล้วมันก็ยังทลายแน่นแฟ้นแล้วก็ลึกซึ้งขึ้นมันสำหรับผมเลยมันรู้สึกว่ามันเป็น quality time จากอาชีพนี้แบบสุดๆไปเลยสำหรับคำว่า Playground ครับประมาณนั้นครับ
สำหรับตัวพี่ตุลล่ะครับ
Playground มันเป็นก้อนที่พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยตอนนี้จาก4คนตอนนี้เหลือ3แล้วนะครับแต่มันเป็นเหมือนอะไรที่มันดึงคนอื่นรอบตัวเราคนแบบประเภทเดียวกันคล้ายๆกันคนที่ชอบคล้ายๆกันนิสัยอย่างนี้แบบนี้เหมือนกันแล้วมาอยู่รวมกันแล้วเหมือนเป็นครอบครัวจริงๆความรู้สึกผมมันคือเป็น
อืม
community ที่แบบมันอบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งที่เอ้ยคนนี้ออกไปทำงานออกไปใช้ชีวิตนู่นนี่นั่นนี่นั่นแล้ววันหนึ่งเหนื่อยหรืออยากพักหรือ ก็แวะเข้ามาตรงนี้แล้วรู้สึกว่าตรงนี้เป็นที่ฮิวใจของทุกคนเป็นครอบครัวเราได้ผมว่ารู้สึกเนี่ยมันอุ่นอย่างนั้นมากกว่าครับ
ครับ
ประมาณนั้น
ตัวพี่เก้งล่ะ
ถ้า Playground นี่ผมว่าผมต้องขอบคุณ Playground นะมองไม่ออกจริงๆอ่ะถ้าเกิดไม่มี Playground ผมไม่ได้อยู่ในเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีช่วงนึงที่ผมเหมือนออกไปนอกวงผมก็ยังกลับเข้ามาเหมือนแบบต่อให้ผมเป็นอาจารย์เก้งเป็นคุณครูเก้งอะไรเงี้ยกลับเข้ามา Playground ก็ยังอยู่อย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บวันหนึ่งที่
ครับ
Playground ให้ผมอยู่ด้วยจนกลับมาอีกครั้งหรืออะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าต้องขอบคุณ Playground อ่ะต้องขอบคุณครอบครัวของเราต้องขอบคุณที่มีสิ่งนี้จากคนธรรมดาจนอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันแบบว่ามันมีความสุขในขนาดเนี้ย
ฟังแล้วได้อิจฉาจังเลยอะครับเพราะว่าไม่เยอะหรอกครับคนเราที่จะเจอเพื่อนแล้วแบบมันใช้คำว่าเพื่อนได้ใกล้เคียงกับคำว่าครอบครัวเอาจริงๆทั้งเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นเพลงแล้วก็ผลงานของ Playground ตลอด 20 กว่าปีผมเชื่อว่ามันคือสีสันแล้วก็มันคือประวัติศาสตร์บทหนึ่งของวงการเพลงบ้านเราต่อให้พี่จะอยากมีเพลงฮิตมากกว่านี้ หรือพี่จะย้ายอีกกี่ค่ายซึ่งคิดว่าผมไม่ย้ายแล้วล่ะ แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเราจะจำ Playground แล้วก็วง Playground กันแบบเนี้ยมันคือพื้นที่ของเด็กเล่น
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ยินดีมากๆเลยคร
ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ติ๊ก
ับ
ครับ
ขอบพระคุณพี่ตุลขอบพระคุณพี่เก้ง
ขอบคุณพี่เอครับขอบคุณนะครับ
มากๆครับ Playground นี่ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่สร้างสีสันให้กับวงการเพลงบ้านเราได้ไม่น้อยเลยครับและผมก็เชื่อว่าหลายๆเพลงของวงนี้จะต้องเคยเข้าไปอยู่ในความทรงจำของคนที่เติบโตมาในยุค 2000 อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเพลงชาติของคนแอบรักอย่างเพลงมุมหรือว่าเป็นเพลงที่มีท่ากระโดดเตะในตำนานอย่างกังฟูซึ่งถ้าหากคุณคิดถึงเพลงเหล่านี้สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ทาง www.thaipbs.or.th นะครับในตอนที่มีชื่อว่าเพื่อนเล่นหาได้เพื่อนตายหายาก EP นี้ผมเออนุรักษ์ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ